หลังจากที่การต่อสู้ของมังกรกับนักเรียนห้องธรรมดาได้เริ่มต้นขึ้น ครูนั้นก็ไม่รอช้าทำการโจมตีใส่ในทันที อาเนสก็ได้ใช้เวทไฟโจมตีใส่ครู อาเนสก็ได้บอกกับทุกคนให้นึกถึงรูปแบบที่เคยฝึกมาสิ ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็มีแรงฮึดสู้ขึ้นมา แต่แล้วรูปแบบที่เคยฝึกมาก็ถูกครูทำลายได้อย่างง่ายดาย แต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็ไม่ยอมแพ้ ช่วยกันโจมตีใส่ครูอย่างต่อเนื่อง เบรดที่ดูอยู่ก็ได้บอกดี เยี่ยมมาก ราชาที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอกเป็นกลยุทธ์ที่ดีนี่ แต่มันจะได้ผลอย่างนั้นเหรอ ระหว่างนั้นครูก็ใช้หางโจมตีทุกคนจนกระเด็นไป ราชาก็บอกการโจมตีแค่นั้นทำอะไรมังกรที่มีเกล็ดปกคลุมไม่ได้หรอกนะ เอาล่ะ จะทำยังไงกันต่อดีล่ะ ราชาก็ได้ถามเบสกำลังรออะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ ระวังจะจบเห่กันหมดนะ ระหว่างนั้นก็ได้จังหวะที่เบสรอคอย โซฟีกับอาเนสก็ได้ส่งสัญญาณให้กัน จากนั้นโซฟีก็กระโดดเข้าไปชกที่หน้าของครู ส่วนอาเนสก็ใช้เวทไฟโจมตีสนับสนุน ราชาที่เห็นแบบนั้นก็บอกดูเหมือนจะมี damage อยู่นิดนึงนะ แต่ล้มเหลวอย่างนั้นเหรอ เบรดก็บอกไม่ละแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แค่นี้ครูก็มองไม่เห็นรอบๆแล้วล่ะ ระหว่างนั้นพื้นที่ครูยืนอยู่ก็ทรุดตัวลง ราชาก็ได้ถามไม่คิดจะสู้กันอย่างแฟร์ๆอย่างนั้นเหรอ เบดก็บอกถ้าหากทำกับดักล่วงหน้าแบบนั้นมันก็ขี้โกงอยู่หรอก แต่นี่มันไม่ใช่นะ ราชาที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอก ที่ผ่านมาก็แค่ถ่วงเวลาเพื่อสร้างกับดักขึ้นมาสินะ จากนั้นนักเรียนทุกคนก็วิ่งเข้าไปเพื่อที่จะจัดการกับครู ส่วนอาเนสก็ใช้เวทไฟโจมตี ดาบมารก็ได้บอกกับอาเนสว่าฉันไม่ไหวแล้วนะ แต่อาเนสก็ไม่สนใจทำการโจมตีต่อทันที ครูที่โดนการโจมตีเข้าไปก็ถึงกับเซ อาเนสที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้เลโอนาร์ดโจมตีต่อทันที แต่ก็ทำอะไรครูไม่ได้ ครูที่เห็นแบบนั้นก็คิดจะบินขึ้นไป แต่อาเนสนั้นก็ไม่ยอมใช้เวทไฟโจมตีใส่จนร่วงลงมา จากนั้นโซฟีก็ใช้หมัดแรงโน้มถ่วงโจมตีใส่ครูต่อแบบไม่ให้พักหายใจ เบสที่เห็นแบบนั้นก็บอกกับอาเนสตอนนี้แหละได้จังหวะแล้ว อาเนสที่เหมือนจะหมดแรงก็ได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายเพื่อโจมตีปิดฉากครู ดาบมารก็ได้บอกข้าไม่ไหวแล้ว แต่อาเนสก็ไม่สนใจทำการชาร์จบอลไฟลูกใหญ่ทันที ราชาที่เห็นก็บอกไม่คิดเลยว่านักเรียนของเราจะมีพลังถึงขนาดนี้ เบสก็ได้บอกไม่ใช่พลังของคนคนเดียวหรอก ผู้ที่ใช้โทคิได้ในระดับสูงมีอยู่แค่ส่วนหนึ่ง แต่ระดับล่างอย่างพวกเราจะเป็นการมอบพลังให้กัน หลังจากที่อาเนสได้รับพลังจากทุกคนก็ทำการโจมตีใส่ครูทันที ครูที่เห็นพลังของอาเนสก็ถึงกับน้ำตาคลอ หลังจากที่ทุกคนเอาชนะครูได้ เบสก็ได้เข้ามาปลอบครู ครูก็บอกเธอทำให้ท่านพ่อผิดหวัง เพราะเธอนั้นแพ้ ท่านพ่อคงจะทอดทิ้งเด็กอ่อนแอสินะ เบสก็ได้บอกครูไม่ได้อ่อนแอเลยสักนิด แต่มนุษย์แข็งแกร่งมากล่ะนะ แล้วแบบนี้จะยอมรับและเป็นเพื่อนกับทุกคนได้หรือยัง ครูนั้นก็ตอบรับ ราชาที่ยืนดูอยู่สาวผมเหลืองก็ได้ถาม ท่านดูอารมณ์ดีจังเลยนะ คราวนี้วางแผนอะไรไว้อีกล่ะ ราชาก็บอกเห็นพวกนักเรียนของเราเติบโตก็ดีใจ เพราะพวกเขาสามารถขับพลังโทคิและพลังจิตวิญญาณออกมาได้ข้าก็เลยเตรียมการฝึกที่มีระดับสูงกว่านี้เอาไว้แล้ว ด้วยระบบศาสตร์มนตราจากวิทยาการที่สาบสูญอย่างวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือการจำลองเสมือนจริง ซึ่งสถานที่นั้นก็กำลังก่อสร้างอยู่ ตัดมาในตอนกินข้าว แคร์ก็ได้ป้อนข้าวให้กับครู ซึ่งแคร์นั้นก็ชอบครูเอามากๆ เบรดที่เห็นอาเนสก็ได้ถาม เธอดูเปลี่ยนไปหรือเปล่า ซึ่งอาเนสก็ดูจ้ำม่ำเพราะเธอกินเยอะนั่นเอง ทุกคนที่ได้ยินเบสถามแบบนั้นก็ตกใจ นี่นายถามอะไรแบบนั้น เบสก็ได้บอกนี่เธออ้วนขึ้นสินะ ถึงว่าล่ะช่วงนี้ดูตัวใหญ่ๆ อาเนสที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอก ไม่เห็นต้องพูดแบบนั้นก็ได้ จากนั้นเธอก็วิ่งหนีไปทันที ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็เห็นพร้อมต้องกันว่าเบสนั้นมีความผิด ซึ่งเบสนั้นก็งงว่าเขาผิดอะไร เวลาก็ได้ผ่านมา3วัน เบสก็มาตามง้ออาเนสแต่อาเนสก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้อง เบสก็ได้บอกที่บอกว่าแตกหักกันคือไม่อยากจะเจอหน้ากันอีกแล้วอย่างนั้นสินะ สามสาวก็บอกไม่ใช่หรอก แตกหักที่ว่าคือไม่เป็นเพื่อนกันแล้วยังไงล่ะ เบสที่รู้แบบนั้นก็ไม่ยอมจะไปตามง้ออาเนสต่อทันที แต่สาวๆก็บอกให้เบสนั้นหยุดก่อน นี่นายไม่รู้เหรอว่าทำไมอาเนสถึงได้โกรธ ซึ่งเบสนั้นก็ไม่รู้ สาวๆก็บอกงั้นก็ไม่ต้องไปนะ ถ้าไปก็เหมือนเอาน้ำมันไปราดใส่ไฟอีก แต่เบสนั้นก็ไม่ยอมจะไปง้ออาเนสให้ได้ สาวๆที่เห็นแบบนั้นก็เลยจะไปด้วย จากนั้นทุกคนก็ได้มาที่ห้องของอาเนส แต่ไม่ว่าจะเคาะเท่าไหร่อาเนสก็ไม่ยอมเปิดประตูให้ เอสกาที่เห็นแบบนั้นก็เลยสะเดาะกุญแจห้องเข้าไป พอเข้ามาในห้องก็เห็นอาเนสนั่งร้องไห้อยู่ แต่พอไฟในห้องสว่างขึ้นทุกคนก็ต้องตกใจ เพราะอาเนสกำลังกินขนมอยู่ อาเนสก็บอกที่เธอกินเยอะแบบนี้ก็เพราะว่าหลังจากที่สู้กับครู เธอนั้นก็หิวบ่อยเอามากๆ เบสก็ได้ถามอาเนสนี่เธอแตกหักกับฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ อาเนสก็บอกไม่ใช่แบบนั้นนะ เธอแค่ไม่อยากให้เบสเห็นเธอในสภาพแบบนี้น่ะ เบสที่รู้แบบนั้นก็สบายใจและจะขอตัวกลับทันที แต่สาวๆก็ห้ามเอาไว้พร้อมกับที่บอก ถ้าหากนายกลับไปตอนนี้อาเนสจะไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกเลย แต่เบรดก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เลโอนาร์ดก็เลยทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เลโอนาร์ดก็ได้บอกกับอาเนสความภักดีจะไม่ลดลง ต่อให้เธอจะอ้วนขนาดไหนก็เถอะ อาเนสที่ได้ยินแบบนั้นก็ซัดเลโอนาร์ดปลิวไปทันที เบรดก็ได้บอกกับอาเนสแค่ลำพังคนเดียวคงไม่ไหวใช่ไหมล่ะ งั้นก็พึ่งพวกเราสิ เดี๋ยวพวกเราจะช่วยเธอเอง การฝึกพิเศษน่ะ พวกเราเป็นเพื่อนกันนี่ ในวันถัดมาเบสก็ได้พาอาเนสมาออกกำลังกาย พอออกกำลังกายเสร็จก็มากินข้าว หลังจากที่กินข้าวเสร็จก็ไปอาบน้ำ จากนั้นอาเนสก็ได้มาชั่งน้ำหนัก ซึ่งที่ชั่งน้ำหนักก็ถึงกับพัง อาเนสที่เห็นแบบนั้นก็ท้อ ทำไมมันไม่ลดสักทีล่ะ เพื่อนๆก็ได้บอกเอาน่า เดี๋ยวก็ผอมแล้วนะ ในวันถัดมาอาเนสก็มาฝึกในโดมที่ราชาสร้างขึ้นก่อนหน้านี้ อาเนสก็ได้เอาดาบให้กับเบสเล่มหนึ่งเพื่อดวลกัน ก่อนฝึกอาเนสก็ถาม ถ้าฉันผอมแล้วนายจะชมฉันไหม เบรดก็บอก ได้สิ จากนั้นอาเนสก็ได้ใช้เวทเปลวเพลิง ซึ่งพลังของเธอนั้นก็รุนแรงเป็นอย่างมาก ระหว่างนั้นเปลวเพลิงก็ได้ปกคลุมร่างของอาเนสพร้อมกับที่มีดวงตาปีศาจปรากฏออกมา จากนั้นร่างกายของอาเนสก็ได้เปลี่ยนไปเป็นร่างของจอมมาร ครูก็ได้ถามกับจอมมาร นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับอาเนสอย่างนั้นหรอ จอมมารก็ได้บอกร่างกายที่สูญหายไปมันแปรเปลี่ยนเป็นพลังเพลิงของข้า การโจมตีกายภาพจะไม่มีผล และร่างกายนี้จะไม่มีวันตาย เอาละศัตรูที่ข้าต้องเผาให้มอดไหม้อยู่ที่ไหนกัน ระหว่างนั้นก็มีเสียงอาเนสพูดขึ้นมาว่าศัตรูที่ต้องเผาให้มอดไหม้ก็คือไขมัน จอมมารที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับงง อาเนสก็บอกมันคือการ diet ยังไงล่ะ เผาผลาญพลังไปขนาดนี้ แคลอรี่ที่โดนเผาผลาญไปจะต้องเยอะมากแน่ๆเลย จอมมารก็บอกจุดอ่อนของร่างปีศาจนี้ก็คือการเผาผลาญพลังจำนวนมาก การที่จะคงสภาพนี้ไว้จะต้องใช้พลังงาน1 ล้านแคลอรี่ต่อชั่วโมง อาเนสที่รู้แบบนั้นก็ดีใจ แค่นี้เธอก็ไม่ต้องวิ่งอะไรแบบนี้อีกแล้ว แต่พูดไม่ทันจะจบอาเนสก็ล้มลงพร้อมกับที่บอกฉันหิวแล้วล่ะ จากนั้นอาเนสก็อาละวาดเพราะโมโหหิว เบรดที่เห็นแบบนั้นก็ใช้ skill โจมตีใส่อาเนสจนเธอสลบไป พออาเนสฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวของเธอนั้นกลับมาผอมเหมือนเดิมแล้ว เบรดก็ได้บอกกับอาเนสเธอพยายามได้ดีมาก
いいんだからね。いいの。そうなのだ。ダイエットは最高なのだ。クーちゃんよろしくね。